วัดเวิร์ดต่างๆเดไอคอนหมดอ่ะ
โอ้ตาย
โอ้โห มันเกินกว่าความเป็นสงฆ์อ่ะมันไม่ใช่กิจของสงฆ์อ่ะคุณไม่ต้องเขามีอะไรเขามีบอสกันบอสมินบอสแซมแล้ว3คนยังไม่พออีกอ่ะ
แล้วมันมีบอสอะไร
นี่ก็บอสวอ
ย้อนรอย 7 วีรกรรม พระมหาวุฒิชัย วชิรเมธี เจ้าของนามปากกา ว.วชิรเมธี ขอบอกเลยว่าวีรกรรมของท่านจัดว่าไม่ธรรมดา จากประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น พระว.วชิรเมธี ซัดพี่หนุ่มกรรชัย ปมถูกพาดพิงดิไอคอน ลั่นอย่าเป็นศาลเตี้ยเอาคนไม่ผิดเข้าคุก โดยว.วชิรเมธีได้เผยแพร่ภาพที่เป็นเอกสารมีข้อความชี้แจงยืนยันว่าไม่ได้เอี่ยวดิไอคอน แค่รับนิมนต์ไปเทศ และบางช่วงของเอกสารดังกล่าวระบุถึงหนุ่มกรรชัย โดยบอกว่าถือเป็นการพูดคุยฉันครูกับศิษย์หวังว่าคงไม่โกรธกัน ซึ่งในเอกสารกล่าวถึงหนุ่มกรรชัยว่าหลังๆหนุ่มใกล้ทำตัวเป็นศาลเตี้ยเข้าทุกวันแล้วนะ ขาดความเห็นอกเห็นใจแขกและคนที่ตกเป็นข่าว หนุ่มยังเป็นพิธีกรอยู่หรือเปล่า หรือตอนนี้กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องไปแล้ว หลายคนเขาไม่ผิด หนุ่มส่งเขาเข้าคุกไปแล้ว พอออกมาจากคุกมาเงียบๆ หนุ่มเคยไปขอโทษเขาไหม แต่ในล่าสุดพี่หนุ่มก็ยืนยันว่าจะไม่ฟ้องพระอาจารย์ พี่หนุ่มกล่าวว่าคำที่เสียใจที่สุดคือเอาคนไม่ผิดเข้าคุก สิ่งที่พระอาจารย์พิมพ์มาเข้าข่ายหมิ่นประมาท และความจริงกฎหมายไม่ได้ห้ามฟ้องพระ แต่ขอเรียนพระอาจารย์ว่าเคยเป็นพระอาจารย์มาก่อน ผมขอใส่บาตรให้พระอาจารย์ ผมจะไม่ฟ้องพระอาจารย์ แล้วสุดท้ายที่บอกลูกศิษย์ไม่พอใจ แต่อีกมุมคนที่ผมต่อสู้ให้ เขาก็รักผมไม่แพ้ลูกศิษย์พระอาจารย์ แต่ทว่าดราม่าครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆ เพราะทางฝั่งของทนายเดชาลั่นเอาผิดให้ถึงที่สุด เพราะพระวอคนนี้หลายครั้งแล้วทำวีรกรรมแต่ละอย่างเสื่อมเสียพระพุทธศาสนา ทนายเดชาลั่นจะไม่เอาไว้ โดยชาวเน็ตได้ขุด7วีรกรรมน่าชวนคิดชวนสงสัยของพระวอเอาไว้ จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ 1. ลั่นอย่างงมงายในวิทยาศาสตร์ 2. คำสอนฆ่าเวลาบาปกว่าฆ่าคน 3. ที่มาฉายาหลวงเจ๊ 4. เชลชวนชิมกินอาหารกลางห้างดัง 5. เที่ยวต่างประเทศอ้างกิจของสงฆ์ 6. ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง 7. เชียร์ดิไอคอนกรุ๊ปโดยเรามาเจาะลึก7วีรกรรมนี้กันทีละข้อกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละข้อมีข้อมูลไหมน่าวิพากษ์วิจารณ์จริงหรือเปล่า เรามาเริ่มกันที่ 1. ลั่น อย่างงมงายในวิทยาศาสตร์ ประเด็นนี้มาจากคำสอนของพระว.วชิรเมธีที่เตือนให้คนมีความสมดุลในการใช้ชีวิต แต่สิ่งที่ท่านพูดอาจสร้างความสับสนและความไม่พอใจในหมู่ผู้ที่ยึดมั่นในวิทยาศาสตร์ บางคนอาจมองว่าการบอกให้ไม่งมงายในวิทยาศาสตร์ เป็นการดูถูกความสำเร็จของการค้นคว้าและการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ แต่ท่านกลับพูดถึงจริยธรรมและศีลธรรมอย่างยิ่งใหญ่ หลายคนเลยกลับรู้สึกว่าการยัดเยียดแนวคิดที่เก่าแก่และล้าสมัย ซึ่งอาจทำให้คนบางกลุ่มไม่อาจสามารถมองเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งในบางกรณีอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด และขัดขวางความก้าวหน้าของสังคม โดยเฉพาะเมื่อบางคนเลือกที่จะยึดติดความเชื่อที่ไม่มีพื้นฐานจากข้อมูลหรือวิทยาศาสตร์ที่แข็งแกร่ง การเตือนนี้จึงอาจถูกมองว่าเป็นการส่งเสริมให้เกิดความลังเลและความสงสัยในวิทยาศาสตร์ที่อาจเป็นอันตรายต่อการพัฒนาของมนุษย์ หากเราไม่สามารถนำวิทยาศาสตร์มาใช้ประโยชน์อย่างเหมาะสม เพียงเพราะความกลัวที่งมงายในสิ่งนั้น เรื่องราวนี้จึงได้กลายเป็นดราม่าใหญ่ในช่วงนั้น 2. คำสอนฆ่าเวลาบาปไม่น้อยกว่าฆ่าคน ข้อความนี้มาจากคำสอนของพระว.วชิรเมธีในปี 2553 คำสอนนี้อาจถูกมองว่าเป็นการให้สำคัญต่อความคิดของท่านมากกว่าชีวิตของผู้อื่น บางคนอาจรู้สึกว่าท่านกำลังยกสถานะของการฆ่าเวลาให้สูงกว่าเรื่องร้ายแรงที่สุดอย่างการฆ่าคน การเปรียบเทียบเช่นนี้อาจสร้างความรู้สึกว่าชีวิตคนคนหนึ่งมันไม่มีค่ามากไปกว่าช่วงเวลาที่สูญเปล่า อาจเกิดคำถามว่านี่คือการลดทอนความร้ายแรงของการฆ่าคนให้กลายเป็นแค่การเสียเวลางั้นเหรอ การส่งเสริมให้คนเห็นคุณค่าของเวลาในลักษณะนี้อาจส่งผลให้เกิดความเข้าใจผิดว่าชีวิตของผู้อื่นนั้นไม่มีค่าเท่ากับเวลาที่เสียไป ยิ่งไปกว่านั้นคำพูดนี้อาจทำให้คนที่มีความรุนแรงรู้สึกถึงการยกเว้น จนคิดว่าการกระทำที่โหดร้ายต่อชีวิตผู้อื่นนั้นสามารถถูกมองข้ามไปได้เพียงเพราะการฆ่าเวลานั้นแย่กว่า ซึ่งนี่คือการเปิดช่องทางให้เกิดการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมในสังคม การสอนเช่นนี้อาจนำไปสู่การถูกมองว่าท่านไม่ใส่ใจต่อความรู้สึกและความทุกข์ของผู้อื่น และทำให้เกิดความขัดแย้งทางจิตใจในสังคมในขณะนั้น 3. ที่มาฉายาหลวงเจ ฉายาหลวงเจถูกใช้ในวงการสื่อและโซเชียลมีเดียเพื่ออธิบายลักษณะของพระว.วชิรเมธีที่มีความเป็นกันเองและมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับลูกศิษย์โดยเฉพาะลูกศิษย์ผู้ชาย ซึ่งหลายคนมองว่าอาจมีความไม่เหมาะสมกับการที่พระสงฆ์ต้องรักษาความศักดิ์สิทธิ์และระเบียบแบบแผนของพระ โดยเฉพาะในสังคมไทยที่มีความคิดในเรื่องนี้ค่อนข้างเข้มงวด พระว.วชิรเมธีเคยอธิบายถึงความสัมพันธ์นี้ว่าเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่มีความรักและความเข้าใจในชุมชนไม่ได้มีเจตนาอื่นใด เขาเชื่อว่าการเข้าหาผู้คนและแสดงความเอื้ออาทรนั้นสามารถส่งเสริมจิตวิญญาณของคนในสังคมได้ การจับมือหรือมีการสัมพันธ์แบบนี้เป็นเพียงการแสดงออกถึงความรักและการสนับสนุนไม่ใช่การทำลายภาพลักษณ์หรือหลักการของสงฆ์แต่ทว่าความใกล้ชิดนี้ยังทำให้เกิดคำถามว่าหลวงเจ๊กำลังสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่เหมาะสมให้กับพระสงฆ์หรือไม่ซึ่งอาจทำให้เกิดความไม่พอใจในสังคมที่มีทัศนคติอนุรักษ์นิยม ในมุมมองนี้ประชาชนบางกลุ่มอาจไม่ยอมรับพฤติกรรมที่เกินเลย และทำให้เกิดการตั้งคำถามถึงจริยธรรมในการดำเนินชีวิตของพระสงฆ์จนทำให้เกิดความเชื่อมั่นของประชาชนต่อพระสงฆ์ลดน้อยลง และนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรงเกี่ยวกับการรักษาบทบาทของพระในสังคม 4. เชลชวนชิมกินอาหารกลางห้างเมื่อพระว.วชิรเมธีถูกพบเห็นว่ากำลังกินอาหารกลางห้างสรรพสินค้าชื่อดัง สถานการณ์นี้กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้าง ความเห็นลบจากประชาชนเริ่มปรากฏขึ้น โดยหลายคนรู้สึกว่าการกระทำเช่นนี้ไม่เหมาะสมสำหรับพระสงฆ์ซึ่งควรมีความประพฤติที่เรียบง่ายและหลีกเลี่ยงการฟุ่มเฟือย การไปใช้ชีวิตในสถานที่ที่มีราคาแพงเช่นห้างสรรพสินค้า แสดงให้เห็นการละเลยต่อหลักธรรมที่พระสงฆ์ควรยึดถือทำให้ประชาชนบางกลุ่มรู้สึกผิดหวังและวิตกเกี่ยวกับจริยธรรมและคุณธรรมของพระสงฆ์ การกระทำนี้ทำให้เกิดความสับสนในบทบาทของพระสงฆ์ในสังคม หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า พระท่านกำลังทำให้สังคมเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเป็นพระหรือไม่ การเลือกกินอาหารในห้างที่อาจถูกตีความว่าเป็นการกระทำที่พระสงฆ์ดูเหมือนคนทั่วไป ซึ่งขัดแย้งกับหลักธรรมที่สอนให้พวกเขารักษาความเรียบง่ายและไม่ยึดติดกับวัตถุ การมีภาพลักษณ์เช่นนี้อาจทำให้ประชาชนมีทัศนคติที่เปลี่ยนไปต่อพระสงฆ์ นอกจากนี้หลายคนยังมองว่าการกระทำดังกล่าวลดทอนความศักดิ์สิทธิ์และความน่าเคารพของพระสงฆ์ทำให้ศรัทธาของประชาชนที่มีต่อพระสงฆ์ลดน้อยลง สุดท้ายนี้ประชาชนจึงรู้สึกไม่พอใจกับพฤติกรรมที่ขัดแย้งกับความเชื่อและความคาดหวังในบทบาทของพระสงฆ์ที่พวกเขาเคารพ 5. ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับชาวแก๊ง ไม่ใช่กิจของสงฆ์เรื่องการไปเที่ยวญี่ปุ่นของพระว.วชิรเมธีเป็นประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในสื่อสังคมออนไลน์และวงการข่าว โดยเฉพาะเมื่อคนเริ่มตั้งคำถามถึงความเหมาะสมในการใช้ชีวิตของพระสงฆ์ในแง่ของการท่องเที่ยวที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวบันเทิงส่วนตัว พระว.วชิรเมธีได้ตอบคำถามนี้โดยการเน้นว่าการเดินทางไปญี่ปุ่นนั้นเป็นการใช้เวลาส่วนตัวเพื่อผ่อนคลายและเสริมสร้างพลังใจ เป็นการให้โอกาสตัวเองได้พักผ่อนหลังจากทำงานอย่างหนักในด้านการสอนและการช่วยเหลือสังคม นอกจากนี้ท่านยังกล่าวว่าการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและความสมดุลนั้นสามารถช่วยให้พระสงฆ์มีประสิทธิภาพในการทำงานและสอนลูกศิษย์ได้อย่างดียิ่งขึ้น ในเรื่องราวนี้มีการตั้งคำถามถึงความจำเป็นในการรักษาระเบียบแบบแผนของพระสงฆ์ในสังคมไทย ซึ่งพระว.วชิรเมธีเชื่อว่าการเปิดรับความหลากหลายในการใช้ชีวิต สามารถช่วยให้พระสงฆ์มีวิสัยทัศน์ที่กว้างขวางขึ้น จากประเด็นเหล่านี้ทำให้เกิดการถกเถียงในสังคมเกี่ยวกับความเหมาะสมของการดำเนินชีวิตของพระสงฆ์ในยุคปัจจุบัน และสามารถสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการในการปรับตัวและการเข้าใจในแนวทางการทำงานของพระสงฆ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามบริบทของสังคมในปัจจุบัน 6. การยุ่งเกี่ยวกับการเมือง พระว.วชิรเมธีเคยเขียนบทความและแสดงความเห็นเกี่ยวกับสังคมและการเมือง ซึ่งบางครั้งถูกตีความว่าเป็นการสนับสนุนให้พระยุ่งการเมืองได้ ข้อความบางช่วงของท่านมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับหลักการทางศีลธรรม ความถูกต้อง และความเป็นธรรมในสังคม ซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าท่านสนับสนุนการให้พระเข้าไปมีส่วนร่วมในการเมืองโดยตรง อย่างไรก็ตาม พระว.วชิรเมธีได้ชี้แจงว่า บทความหรือคำพูดเหล่านั้นไม่ได้มีเจตนาส่งเสริมให้พระยุ่งเกี่ยวกับการเมือง แต่เป็นการพูดถึงหลักและการสอนศีลธรรมตามหน้าที่ของพระสงฆ์มากกว่า แต่ทว่าประชาชนส่วนใหญ่ที่อ่านบทความนั้นแล้วไม่คิดเช่นนั้น เชียร์ดิไอคอนกรุ๊ปลั่น อยากรวยก็ต้องดิไอคอนกรุ๊ปชาวเน็ตวิจารณ์ยับ ใช่กิจของสงฆ์หรือไม่ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการพูดถึง The iCon Group อย่างแพร่หลายในสื่อโซเชียลมีเดีย จากการที่มีโพสต์ข้อความของกลุ่มที่ใช้ชื่อว่า วอเชียร์ The iCon Group ที่ระบุว่าอยากรวยก็ต้อง The iCon Group ซึ่งสร้างความฮือฮาและความสนใจในหมู่ผู้ใช้งานโซเชียล ข้อความดังกล่าวได้กระตุ้นให้ชาวเน็ตต่างพากันแสดงความคิดเห็น ผู้ใช้งานหลายคนได้แสดงความกังวลว่า การมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่มุ่งหวังการทำเงิน อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดในบทบาทและหน้าที่ของสงฆ์มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เรียกร้องให้คำนึงถึงภาพลักษณ์และความศักดิ์สิทธิ์ของพระสงฆ์ว่าไม่ควรนำเอาแง่มุมในการทำเงินมาเกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ควรเน้นการเผยแพร่ธรรมะและการช่วยเหลือสังคม โดยวีรกรรมทั้ง 7 ข้อนี้ก็ยังเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคม มีทั้งฝ่ายออกมาปกป้อง และฝ่ายออกมาโจมตี เพื่อนๆทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และโปรดคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำที่สุภาพ เพราะยังไงตอนนี้ท่านก็ยังเป็นพระ และก่อนที่เราจะจากกันไป แวะรับชมบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจกันค่ะทุกคน
ต้องบอกเลยว่าผมตกใจมากนะครับแล้วก็ผิดหวังมากที่เห็นพระอาจารย์เองเนี่ยได้มีการพิมพ์มาแบบนี้ผมเองต้องบอกนะครับว่าอยู่กับพระอาจารย์มาเนี่ยอาจจะไม่ได้นานมากมายนะครับแต่สิ่งที่พระอาจารย์สอนผมเนี่ยคือหนึ่งพระอาจารย์สอนผมให้มีสตินะครับให้ผมเนี่ยไม่มีโมหะโทสะโลภะ ให้ผมเนี่ยนั่ง กรรมฐานให้ผมได้นั่งสมาธินะครับแต่ผมเห็นพระอาจารย์โพสต์อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆว่าพระอาจารย์โพสต์จริงๆหรือเปล่าหรือเป็นแอดมินหรือออกมาจากใจพระอาจารย์จริงๆหรือเปล่าผมเสียใจครับที่เห็นแบบนี้นะครับพระอาจารย์ผมเสียใจนะฮะ สุดท้ายผมต้องเรียนพระอาจารย์แบบนี้นะครับผมต้องกราบขมาจริงๆนะครับพระอาจารย์ผมอยากอาจารย์รับฟังตรงนี้ครับสิ่งที่พระอาจารย์ได้มีการถ้าเป็นพระอาจารย์นะครับได้มีการโพสต์มาแบบนี้บอกว่าผมเองเนี่ย เป็นศาลเตี้ยเป็นฆาตกรต่อเนื่อง หรือแม้กระทั่งคำสำคัญที่สุดซึ่งผม เสียใจตรงนี้มากที่สุดนะครับคือการที่ผมเอาคนที่ไม่ผิดเข้าคุก พระอาจารย์ครับ เรื่องราวทั้งหมดที่อาจารย์พิมพ์มาเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่ามันเข้าข้อหาหมิ่นประมาทนะครับพระอาจารย์แล้วจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนพระอาจารย์นะครับว่าผมเชื่อว่าพระอาจารย์คงทราบครับกฎหมายไทยไม่ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ไม่ให้ผมฟ้องพระนะครับ แต่ผมก็เรียนพระอาจารย์อย่างนี้ครับในเมื่อพระอาจารย์เนี่ยก็เคยเป็นพระอาจารย์ของผมมาก่อน ครั้งนี้ทั้งหมดที่พระอาจารย์พิมพ์ผมใส่บาตรให้พระอาจารย์นะครับผมไม่ฟ้องพระอาจารย์นะครับผมเรียนตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายที่พระอาจารย์พยายามจะบอกว่าพระอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหาที่รักพระอาจารย์และไม่พอใจในสิ่งที่ผมได้มีการคุยกับทนายเดชาหรือทำให้พระอาจารย์เสียหาย ผมก็จะเรียนพระอาจารย์แบบนี้ครับว่าตัวผมเองเนี่ยผมก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่า มีคนที่ผมต่อสู้เพื่อเขาอีกมากมาย ซึ่งเขาก็รักผมไม่แพ้ลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์นะครับขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดจะไปกระทบกระทั่งท่านนะครับแต่มันจำเป็นครับเอ้าลองดูคลิปนี้ครับ
เวลาตัวเองจนเนี่ยอธิบายได้เป็นฉากเป็นฉาก แต่ทำไมไม่หาเหตุผลให้ตัวเองรวยให้มันได้ นี่แหละเราเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นถ้าอยากรวยอยากมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต้องพลิกที่ไหน mindset ทัศนคติโลก คนจะรวยต้อง growth mindset ทัศนคติแบบเปิดกว้าง เรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิตส่วนพวก fixed mindset ทัศนคติแบบติดตันเขาชวนไปสัมมนาไม่ไปอะเขาที่แล้วเพิ่งไป ไม่ได้อะไรมากกลับมาผัวด่าต่างหาก เนี่ย <laughs> เนี่ยเขาส่งไลน์มาบอกพระจะมาเนี่ยพระรูปไหนก็เทศเหมือนกันนั่นแหละ เข้าใจหรือยังทำไมถึงดักดานอยู่กับที่ เนี่ยเป็นไม้กระดานต่อไป ให้คนเหยียบคนย่ำต่อไปเพราะคุณ fixed mindset ทัศนคติแบบติดตาม ส่วนคนที่เขาจะรวยเนี่ยเขาจะถือคติ stay hungry stay foolish เรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิต จงหิวกระหายจงละไม้คนโง่
และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป หนูและทีมงานจะหาข่าวสารสดๆใหม่ๆ มาให้ทุกคนดูกันอย่างเรื่อยๆ อย่างแน่นอนค่ะ